เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่ข้าพเจ้าได้ยินมาจากรุ่นน้อง โดยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้พิจารณาแล้วว่าสมควรที่จะนำมาเล่าสู่ท่านฟัง เพราะจะได้รู้ว่าในโลกนี้ยังมีสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์อยู่ และเป็นเรื่องยากนักที่จะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ขึ้นให้เห็นสักครั้งหนึ่ง จึงขอฝากท่านผู้รู้ผู้มีปัญญา พิจารณาดูด้วยตนเองเถิด และเช่นเคยสำหรับเรื่องนี้ ข้าพเจ้าขอใช้คำว่าข้าพเจ้า แทนรุ่นน้องที่จำงาน เพื่อให้ง่ายแก่การถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ฟังมา เรื่องมีอยู่ว่า ชาญ เป็นลูกชายคนที่สองของคุณลุงข้าพเจ้า เมื่อเติบโตขึ้นมา ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นมัธยมปีที่สาม แต่ไม่ได้เรียนต่อ จึงไปเรียนขับรถกับญาติฝ่ายพ่อที่อยู่ในเมือง ประมาณหนึ่งปีได้ ต่อมาก็ได้ไปหางานทำที่กรุงเทพ โดยมีเพื่อนฝูงที่ไปทำงานก่อนหน้านี้ ช่วยติดต่อหางานให้ เป็นงานขับรถแท็กซี่รับจ้าง โดยเช่าจากเถ้าแก่เป็นรายวัน และให้ค่าประกันพร้อมเสร็จ เขาขับรถแท็กซี่รับจ้างอยู่ได้ปีกว่า เถ้าแก่ก็ให้ไปขับรถที่บ้านส่งลูกๆไปกลับโรงเรียน คงจะเป็นเพราะเขาเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ได้เงินเดือน เจ็ดพัน บาท ให้โค้งให้ที่พักอยู่ด้วย โดยไม่ได้เสียค่าห้องค่าน้ำค่าไฟแต่ประการใด
ต่อมาชาญได้ไปรู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารอีสาน มีลาบต้มส้มสำรำสันตำอยู่แถวนางเลิ้ง เป็นคนภาคอีสานเช่นเดียวกัน บ้านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ชาญได้ไปอุดหนุนร้านนี้เป็นประจำ ความคุ้นเคยและสนิทสนมทำให้เกิดความรักความเห็นใจกันขึ้น และได้ไปมาหาสู่กันเป็นเวลานานเกือบปี ทั้งสองก็ตกลงคบหาและจะแต่งงานกัน ชาญเขาได้เก็บหอมรอมริบเงินทองไว้ได้พอสมควร จึงขอลาออกจากงาน เพื่อกลับบ้านพร้อมด้วยสาวคนรัก เมื่อไปถึงบ้านก็ได้เล่าความเป็นไปในความรักกับสาวคนนี้ และตกลงจะแต่งงานกัน พ่อแม่เมื่อรู้ก็ไม่ได้ห้าม กลับแสดงความยินดี เพราะถึงเวลาสมควรที่จะแต่งงานแล้ว เงินทองก็เก็บหอมรอมริบมาไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ถึงวันเรื่องงามยามดีก็ไปสู่ขอ พร้อมค่าสินสอดทองมั่น และกำหนดวันแต่งงานด้วย เมื่อถึงกำหนดวันแต่งงานก็ได้จัดการเครื่องขันหมากข้าวของจำเป็น ขึ้นรถสองแถวหนึ่งคัน พร้อมด้วยญาติพี่น้องร่วมไปด้วยกว่า ยี่สิบ คน ออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่ในวันนั้น เพื่อให้ทันเวลาการแต่งงาน ไปถึงบ้านเจ้าสาวเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบสอง กิโลเมตร พวกเราได้รับการต้อนรับจากฝ่ายเจ้าสาวเป็นอย่างดี และเป็นกันเองทุกอย่าง เมื่อถึงกำหนดเวลาแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เข้าพิธี นั่งเคียงคู่กันหน้าต้นบายศรี เพื่อทำพิธีสู่ขวัญตามประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮา เมื่อเสร็จพิธีแล้วต่างก็ผูกข้อมือ ให้ศีลให้พรกัน ต่อจากนั้นก็มีการสัมมาคารวะเจ้าโคตรญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี ครับ จากนั้น ก็มีการเลี้ยงข้าวปลาอาหารเหล้าเบียร์ก็เป็นเจ้าภาพทางบ้านฝ่ายหญิงเลี้ยงฝ่ายชาย มีการพูดหยอกเย้าสนุกสนานเฮฮากันอยู่ประมาณ เกือบเที่ยงวันก็ได้พักผ่อน จนถึงเวลาบ่ายสองทางฝ่าย ญาติเจ้าบ่าวก็อำลากลับบ้าน ก่อนจะกลับ ทางญาติฝ่ายเจ้าสาวก็ได้เตรียมอาหารการกินฝาก เพื่อจะได้ ไปรับประทานระหว่างทางในเวลาหิว ได้เวลาก็พากันสั่งลา แล้วก็พากันไปขึ้นรถ เดินทางกลับบ้าน รถได้มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง แล้วออกถนนใหญ่มุ่งหน้าสู่ จังหวัดยโสธร พอรถวิ่งผ่าน ทุ่งนาป่าละเมาะไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร พวกเราก็มองเห็นหนองน้ำแห่งหนึ่ง และที่ริมฝั่งก็มีต้นหว้าใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ไปประมาณ สิบห้า วา ข้าพเจ้าจึงบอกคนขับรถให้ชะลอ และไปหยุดลงใต้ร่มหว้า เนื่องจากบรรยากาศดีร่มรื่น และทุกคนก็เริ่มหิวกัน จึงหยุดพัก และรับประทานอาหาร เมื่อรถหยุด ทุกคน พากัน ทยอยลงจากรถและพักอยู่ใต้ร่มหว้า เพื่อหยุดพักและรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่ไม่ลงไปอาบน้ำ มีแต่ข้าพเจ้าและผู้หญิงแก่ๆ สามสี่ คนที่อาบน้ำในหนองนั้น เพราะอากาศร้อนและแดดแรงเหลือเกิน เมื่อพากันลงไปอาบน้ำ แทนที่จะอาบน้ำล้างตัวธรรมดาก็หาไม่ แต่พากันเล่นน้ำ เอามือกระทุ้งน้ำให้ดังเป็นเสียงกลอง พร้อมร้องเพลง และหยอกเย้ากัน เสียงหัวเราะเฮฮากันกึกก้องไปหมดในบริเวณนั้น นอกจากนั้นแล้วก็พากันไปเด็ด เอาดอกบัวมาเล่นกัน
ห่างจากหนองน้ำไปทางทิศเหนือประมาณแปดวาเป็นเนินดินที่ราบสูงประมาณหนึ่งไร่ มีต้นโพใหญ่อยู่ตรงกลางใต้ต้นโพมีศาลเจ้าปู่ตาตั้งอยู่มีต้นตะเคียนต้นตะแบกต้นประดู่ต้นเต็งรังเรียงรายกันไปในบริเวณนั้นและมีกอไผ่ป่าห้าถึงหกกอ เรียงกันล้อมรอบในเนินดินนั้น ทุกคนที่ลงไปเล่นน้ำในหนอง หารู้ไม่ว่า หนองน้ำนี้เป็นที่หวงแหนของเจ้าปู่ตามาช้านานแล้วใครจะล่วงเกินไม่ได้ ในขณะที่พากันลงเล่นน้ำสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่นั้น ได้เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้นคือได้มีงูใหญ่ตัวหนึ่ง ลำตัวหนาเกือบเท่าต้นมะพร้าวสีขาวสลับดำ โผล่หัวชูคอพ้นน้ำขึ้นราวสามศอก อ้าปากแลบลิ้นตาทั้งสองเท่าไข่เป็ดและมีสีแดงเหมือนไฟ ทุกคนเมื่อมองเห็นต่างตกตะลึง ร้องกรีดพากันตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่งอย่างไม่คิดชีวิต ผู้หญิงบางคนเมื่อถึงฝั่งก็สลบต้องช่วยกันพยาบาลอยู่นานจึงฟื้น เมื่อทุกคนขึ้นฝั่งงูใหญ่ตัวนั้นก็มุดดำลงน้ำหายไป ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเมื่อขึ้นจากหนองน้ำกันหมดแล้ว นึกว่าจะรับประทานอาหารต่อแต่ทุกคนกลับบอกว่าไม่ต้องแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่าเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นอีกหรือเปล่า ต่อจากนั้นก็พากันทยอยขึ้นรถเตรียมตัวจะเดินทางกลับบ้านแต่พอคนขับรถไปสตาร์ทรถ กลับสตาร์ทไม่ติด ครั้นจะสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด ได้ตรวจดูน้ำมันเครื่องยนต์สายไฟตรวจดูทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นปกติดี ทุกคนก็เกิดความ กังวลใจไปตามๆกันจึงพากันลงจากรถนั่งจับกลุ่มคอยรอเวลารถจะติด ในขณะนั้นเองมีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาใกล้ๆสะพายข้องเอาแหพาดบ่าเข้าใจว่าคงไปทอดแหหาปลากลับมา ได้เห็นพวกเรานั่งจับกลุ่มกันและเห็นคนขับรถกำลังสตาร์ทรถอยู่แต่ไม่ติด จึงถามว่าพวกท่านมาจากไหนและจะไปไหน ข้าพเจ้าบอกว่ามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดไปงานแต่งหลานชาย เสร็จแล้วจะพากันกลับจังหวัดยโสธรและได้มาแวะพักผ่อนอาบน้ำที่หนองนี้ แล้วกำลังจะพากันกลับบ้านแต่สตาร์ทรถไม่ติดไม่รู้เป็นอะไรได้ตรวจดูรถก็ปกติดี ชายคนนั้นได้กล่าวต่อไปอีกว่าที่พากันลงอาบน้ำ ได้
จากนั้น ก็ได้ให้คนรีบไปหาธูปเทียนและดอกไม้ซึ่งบังเอิญมีเหลืออยู่ในรถ พอหามาได้แล้ว ชายคนนั้นก็พาพวกเราทั้งหมดไปที่ศาลเจ้าปู่ตาใต้ร่มโพใหญ่ เมื่อไปถึงก็ได้พร้อมกันกราบ และชายคนนั้นก็จุดธูปเทียนวางดอกไม้ในจาน และได้กล่าวคำขอขมาลาโทษแทนพวกเราว่า เจ้าปู่ตาเอ๋ย พวกญาติพี่น้องมาจากร้อยเอ็ดไปงานแต่งแต่เดินทางกลับยโสธร ได้พากันมาพักที่ร่มไม้อาบน้ำในหนอง เพราะไม่รู้ว่าเจ้าปู่ตาหวงแหน แต่ก็ทำผิดไปแล้ว โปรดจงยกโทษ ให้อภัย อโหสิกรรมให้พวกญาติพี่น้องทางไกลด้วยเถอะ เวลาก็เกือบจะโพล้เพล้แล้ว ทันใดนั้นเทียนที่จุดไว้ก็ดับวูบลงทันที และชายคนนั้นได้บอกกับเราว่า แสดงว่าเจ้าปู่ตาได้ให้อภัยแล้ว จึงพากันกลับบ้านโดยไม่ต้องพะวักพะวนต่อไป ทุกคนพากันดีใจไปตามๆกัน ต่างยกมือประนมกล่าวขอบคุณเจ้าปู่ตาและขออำลา เมื่อพากันไปหารถ คนขับขึ้นไปสตาร์ทครั้งเดียวก็ติดอย่างน่าแปลกประหลาดใจ ทุกคนต่างดีใจกล่าวขอบคุณและอำลาชายใจดีคนนั้น แล้วพากันขึ้นรถออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธร ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันว่าน่าอัศจรรย์ งูใหญ่ตนนั้นคงจะเป็นเจ้าปู่ตาจำแลงมาบอกเรา และทำให้เราสตาร์ทไม่ติด แต่เมื่อขอขมาลาโทษแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่ดี สิ่งแปลกประหลาดและมหัศจรรย์ ไม่เคยเชื่อเราด้านมั่นสิ่งลี้ลับอย่างนี้ แต่ตอนนี้เชื่อแล้ว เพราะได้รู้เหตุการณ์และเห็นด้วยตา ค่ำมากแล้วตะวันกำลังจะลับฟ้า ฝูงนกกาพากันทยอยบินกลับคืนคอน พวกเราได้พากันกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกประการ